สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีคำถามจากเพื่อนๆนะคะว่าเลี้ยงบอนสีนอกตู้ยังไงให้แข็งแรงแล้วก็ไม่มีมดมีแมลงมากวนนะคะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยจะเอาวิธีของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ บอนสีที่เราเลี้ยงในตู้นะคะ เขาจะดูสวยงามก็จริงโตเร็วก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงกับการเหมือนกับการเลี้ยงนอกตู้ค่ะ แล้วก้านเขาก็จะยาวด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็จะมาแชร์วิธีอย่างที่บอกในต้นรายการนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันนะคะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธี ทำของฟาร์มคุณแม่เปล่งกันเลยนะคะ ว่าจะง่ายขนาดไหนนะคะ ส่วนมากฟาร์มคุณแม่เปล่งจะใช้วิธีธรรมชาติเท่านั้นนะคะ แต่บางครั้งเราก็มีเคมีมาช่วย ซึ่งเคมีเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร อย่างเช่นนะคะ อันนี้ก็คือยากันเชื้อรานะคะ เพราะว่าเราจำเป็นมากๆเลย บอนสีที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจะมีเชื้อรามารบกวนมากๆ แล้วก็จะมีน้ำห้าลิตรค่ะเพื่อนๆ น้ำห้าลิตร แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเขาจะช่วยได้ดีมากๆเลย เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราหมักสูตรธรรมดานี่เอง เราถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบนะคะว่าสูตรอะไรทำยังไงก็ไปเลื่อนเลื่อนดูนะคะ เราลงไว้ให้แล้วค่ะ เราจะใส่ ยากันเชื้อรานะคะเนี่ยประมาณนี้ตามที่เขาเขียนไว้เลยค่ะ ประมาณสักสิบซีซีอะค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ใน น้ำห้าลิตรนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดซื้อมาก็สังเกตตามที่เขาเขียนไว้ก็ได้ว่าใช้กับปริมาณเท่าไหร่นะคะจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราเองที่หมักไว้นะคะ ก็เขย่าก่อนค่ะเพื่อนๆสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทางเราก็จะใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถที่จะใส่ครึ่งแก้วได้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะเป็นผลเสียผลดีแน่นอนค่ะนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไป รดนะคะ ต้นบอนสี หรือว่านะคะ จะเอาไปใส่ที่ก้นกระถางก็ได้นะคะ ได้เช่นกันค่ะนะคะ อันนี้เนี่ยจะกันรากเน่าด้วยนะคะ กันเชื้อราด้วยนะคะ เพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับวิธีการทำของฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสมากกับบอนสีนะคะ แค่ดูแลมดแมลงที่มากวนหรือเพี้ยเท่านั้นค่ะ บอนสีของเพื่อนๆก็จะงดงามสวยมากๆ อันนี้เราเอาไว้ด้านนอกนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะแข็งแรงให้เราดูค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถนะคะ ไปติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ได้เลยค่ะ เราจะไปพบปะพูดคุยแล้วก็มีเกร็ดความรู้มานำเสนออยู่ตลอดนะคะ สำหรับเพจฟาร์มคุณแม่เปล่ง แล้วก็ช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ ส่วนพวกแมลงเนี่ยเดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็จะเอาวิธีกำจัดแมลงหรือว่าไล่แมลงมาให้ดูกันอีกครั้งนะคะ ก็ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ รับรองว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยพวกแมลงไม่กวนแน่นอนเลยนะคะ ถ้าใช้วิธีที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำค่ะ เพราะเราทำกันมาละนานแล้วนะคะ สำหรับเจ้ากรุงไกเซอร์ต้นนี้นะคะ เขาแผงค่ะ แล้วอีกหลายๆต้นของฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยเขาก็จะงามมากๆเลย โดยที่เขาใช้วิธีเนี้ยที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งได้ทำนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะคะ บอกอีกทีนะคะ ฝากกดติดตามฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการปลูกบอนสีมากๆนะคะ อย่าไปเครียดนะคะ ก็ ทำอะไรก็ได้ค่ะ ปลูกอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขและเรารักนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ